สวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีตุลตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ตุลาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีตุลจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็เริ่มดูความรักของชาวราศีตุลในเดือนตุลาคมกันดีกว่านะครับ ก็สุขสันต์วันเกิดนะครับ ชาวราศีตุลทุกท่านนะครับ ก็ขอทุกท่านเนี่ยมีความสุขสมหวังนะครับ หรือว่าใครที่กำลังรออะไรที่มันมีสิ่งดีๆเข้ามาเนี่ย ก็ขอให้พบสิ่งเหล่านั้นนะครับ ก็ขอให้คุณเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรสมปรารถนาสมดังใจปองนะครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีตุลกันเลยนะครับ เป็นไพ่ของเด็กถือถ้วยหรือว่า Page of Cup เข้ามานะครับเห็นภาพของผู้หญิงคนนึงนะครับที่เขาถือถ้วยไว้ในมือเห็นไหมครับ เหมือนกับการที่เขาเคยถูกคลื่นซัด มรสุมชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ฉันไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความรักหรือว่าดวงชะตาของชาวราศีตุลในเดือนตุลาคมว่าเหมือนใครก็ตามที่ถูกมรสุมชีวิตที่ผ่านมา ถูกความเสียใจนะครับ ถูกคลื่นปัญหาต่างๆเนี่ยเข้ามาหาคุณเนี่ยไพ่เด็กถือถ้วยหมายความว่าตอนนี้เหมือนกับคุณได้เริ่มยิ้มแล้วเห็นไหมใบหน้าเริ่มสดชื่นขึ้นถือถ้วยไว้ในมือแล้วเหมือนกับได้รับสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติช่วยเหลือดูแล การช่วยเหลือชีวิตสรรพสิ่งปลาเห็นไหมการช่วยเหลือการก่อกำเนิดการรักษาเอาไว้ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้หมายความว่าชาวราศีตุลในเดือนตุลาคมเนี่ยเหมือนคุณได้เริ่มต้นได้รับความรักได้รับสิ่งใหม่ๆได้รับการฟื้นฟูชีวิต ก็ได้หมายมั่นถึงความรู้สึกที่ชาวราศีตุลที่พบเจอในความรักตอนนี้ตัวต่างคุณทั้งชีวิตการงานการเงินความรักเนี่ยนะครับเหมือนกับมีใครสักคนหนึ่งมาช่วยเหลือคุณและเมตตาและนะครับได้พบเจอความรักที่อุปถัมภ์ ถึงขั้น สร้างชีวิตขึ้นมา ฉะนั้นชาวราศีตุลช่วงนี้มีถึงขั้นแบบก่อเกิดหมายความว่าได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆได้เริ่มต้นทำอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงที่ดีมีโอกาสที่ดีการสร้างบ้านใหม่การขึ้นบ้านใหม่นะครับการซื้อรถใหม่หรือว่าการมีบุตรการมีครอบครัวหรือคู่ชีวิตที่หมายมั่นกันแต่งงานนะครับสร้างครอบครัวด้วยการวางแผนชีวิตด้วยกัน ฉะนั้น Page of Cup หรือเด็กถือถ้วยใบนี้หมายความว่าชีวิตของชาวราศีตุลเดือนตุลาคมตั้งแต่วันที่1 ถึง 15เนี่ยชีวิตของคุณค่อนข้างจะเริ่มมีความสุขมีสิ่งดีเกิดขึ้นมีความรักดีๆเข้ามาและหน้าตาของคุณเห็นไหมครับหน้าเด็กลงฉันช่วงนี้ชาวราศีตุลเนี่ยท่านหน้าเด็กลงและเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนรักคนเมตตาใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็เมตตาอบอ้อมอารีกับคุณนั่นเองมันเหมือนกับการเปลี่ยนชีวิตใหม่ที่ผ่านคลื่นชีวิตผ่านอะไรที่มันหนักหมมผ่านอะไรที่มันเหมือนกับความเจ็บปวดความเสียใจที่มันถาโถมไปแล้วครั้งหนึ่งมันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของชาวราศีตุลนั่นเองนะครับ ไพ่ใบที่2นะครับเป็นไพ่ของ Four of Wands เข้ามาหรือว่า4ไม้เท้า ฉะนั้นเนี่ยจะไพ่ใบที่2จะเห็นภาพของคนที่อยู่กันเป็นกลุ่มเห็นไหมครับและเหมือนกับเขามีงานมงคลเขามีเหมือนกับการชีวิตที่ใช้ร่วมกันนะครับการวางแผนชีวิตความมั่นหมายนะครับการทำอะไรที่มันเหมือนกับมีปราสาทมีบ้านหลังใหญ่ๆ นะครับซุ้มแห่งความอะไรธรรมชาติความสวยงามอะไรขึ้นมาเกี่ยวข้อง ฉันไพ่ Four of Wands ใบนี้หรือสี่ไม้เท้าใบนี้นะครับไพ่ใบที่2ทำนายวันที่1ถึง15 ตุลาคมของชาวราศีตุลเลยว่าเหมือนคุณเองมีถึงขั้นงานมั่นหมายไงงานมงคลสมรสก็มีโอกาสการขึ้นบ้านใหม่เห็นไหมบ้านอยู่ข้างหลังเป็นหลังใหญ่มาเลยมีโอกาสขึ้นบ้านใหม่ด้วยแต่ Four of Wands ที่ทำนายเรื่องของความรักกันสี่ไม้เท้าเปรียบเสมือนกับความรักความเข้าใจความสุขคุณได้พบเจอความรักที่เป็นคู่ชีวิตหรือคนรักที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพบเจอที่ที่เป็นคนรักที่เป็นแฟนกันความเข้าใจต่อกันคนรักที่ช่วยเหลือดูแลเมตตาซึ่งกันและกันมันนำพาให้คุณเนี่ยบุญหนุนนำกันนะฉัน Four of Wands กับเด็กถือถ้วยหมายความว่าความรักที่เหมือนกับได้รับการอบอ้อมอารีช่วงนี้คนรักใส่ใจดูแลมากๆเลยใครที่มีปัญหาคนรักเนี่ยก็มี Four of Wands หมายความว่าสุดท้ายคนรักของคุณเนี่ยมันเหมือนกับการที่คุณพลิกชีวิตชะตาที่ Four of Wands คือการสร้างคู่ชีวิตด้วยกันสร้างชีวิตด้วยกันก็เลยทำให้ว่าคนที่มีปัญหากับคุณไปเนี่ยมีการกลับมาถึงขั้นสร้างชีวิตสร้างชีวิตที่หมายความว่าเห็นคุณดีขึ้น เห็นคุณหน้าตาดีขึ้นเห็นคุณมีชีวิตที่น่าสนใจเมตตาเรามากขึ้นหลงไหลหลงรักเรามากขึ้น และ Four of Wands เป็นเสมือนกับคนรักที่ถึงขั้นแบบกลับมารู้เลยว่านี่คือความรักความเข้าใจที่ต้องรักษากลับมาคืนดีกลับมาเนี่ยเกี่ยวข้องกันเลยแหละ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าเด็กถือถ้วยหมายความว่าชาวราศีตุลเองคุณจะเปลี่ยนแปลงเองหรือว่าคุณจะไปเริ่มต้นความรักใหม่เองหรือว่าคุณจะกลับไปให้โอกาสคนรักเก่าที่เคยสาดคลื่นใส่คุณที่เคยเหมือนกับทำคุณเจ็บปวดทำคุณเสียใจทำคุณร้องไห้เนี่ยคุณเลือกได้นะคุณจะกลับไปหาสิ่งเหล่านั้นกลับไปทนอยู่กลับไปให้โอกาสเขาอยู่หรือเปล่าคุณยังทนไหวไหมเหมือนกับต้องถามตัวเองด้วยต้องบอกตัวเองด้วยนะ แล้วไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ของ The Devil เข้ามาครับทำไมถึงต้องมีการถามหรือบอกตัวเอง เพราะไพ่ใบที่3มันคือ Devil หมายความว่าสิ่งที่มันไม่ดีไง ผมถึงบอกว่าชาวราศีตุลช่วงนี้มีไพ่ใบแรกคือการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ เพราะ The Devil หมายความว่าการที่คนรักของคุณเนี่ยหลอกลวงผลประโยชน์ นอกใจอะแต่เห็นไหมครับว่าแสงสว่างที่มันสวยงามเนี่ยมันส่งมาหาคนเลวๆอะผมเลยทำนายว่าช่วงนี้ชาวราศีตุลเนี่ยมีออร่าความดีของคุณส่งไปถึงใจเขาความรักแท้ของคุณหรือสิ่งที่คุณทำเอาไว้เนี่ยมันส่งไปถึงใจเขามันส่งไปหาเขาให้เขาเตือนสติเขาแล้วว่าเฮ้ยเขากำลังหลงผิดนะเขาเคยทำสิ่งที่ชั่วร้ายทำสิ่งที่เลวร้ายทำสิ่งที่ไม่ดีกับคุณนะ ก็เลยมีไพ่ของพลังงาน The Devil หมายความว่าคนรักที่ทำผิดศีลผิดธรรมโกหกหลอกลวงรักคุณด้วยผลประโยชน์หมายมั่นถึงการนอกใจการมีคนอื่น แต่ตอนนี้สิ่งดีๆที่คุณทำเอาไว้เนี่ย มันทำให้เขาตาสว่าง มันทำให้เขามองเห็น มันทำให้เขาเหมือนกับเริ่มคิดได้แล้วเริ่มคิดดีแล้ว แต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือ The Devil หมายความว่ามันอยู่ที่ว่าชาวราศีตุลจะให้อภัยคนที่ทำเลวคุณได้หรือเปล่าคุณจะให้อภัยคนที่เขาทำชั่วนะครับนอกใจคุณเนี่ยได้หรือเปล่าเพราะเหมือนกับไพ่ใบนี้หมายความว่าคุณส่องแสงแล้วคุณไปอยู่บนสวรรค์แล้วคุณเหมือนกับ มีสิ่งดีแล้วอะคุณดีแล้วอะชีวิตของคุณกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีหมายความว่าคุณพบเจอความรักใหม่ๆเข้ามาถึงขั้นมีแฟนมีคนรักใหม่ๆความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามา และชีวิตของคุณช่วงนี้ชีวิตของคุณดีขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมไพ่ใบนี้คือเด็กถือถ้วยเลยนะชีวิตของคุณช่วงนี้ชาวราศีตุลเนี่ยท่านชีวิตของคุณคือการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่คือดีขึ้นกว่าเดิม เรื่องการงานด้วยหน้าตาด้วยชีวิตด้วยแล้วความรักมีคนเข้ามาถึงขั้นจีบถึงขั้นมาอุปถัมภ์สร้างครอบครัวงานมงคลงานแต่งงานหมายมั่นถึงการเจอคู่แท้คู่ชีวิตนะครับของชาวราศีตุลที่เป็นสิ่งดีๆเข้ามาเลยแหละแต่คุณเนี่ยจะกลับไปหาสิ่งที่เคยทำร้ายคุณทำผิดกับคุณหรือเปล่าเพราะตอนนี้เหมือนกับเขาตาสว่างเหมือนกับเขาเริ่มรู้สึกคิดได้เหมือนเขาเริ่มรู้สึกมองเห็นแล้วนะ มันเหมือนกับไพ่ที่เนี่ยใบนี้ขึ้นมาคือเด็กถือไม้เท้าเข้ามาครับ ทำนายสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีตุลย์หลายท่านเลยว่าคนรักของคุณเนี่ยมักจะทำอะไรโดยการที่เหมือนกับตอนอาจจะทำอะไรที่ไม่ได้คิดการใช้อารมณ์ตัวเองการที่คิดว่าเขาเนี่ยเจอความรักของคุณอยู่เห็นไหมครับ เหมือนกับเขาเดินไปไหนเขาก็เจอแต่ความรักคุณนะเขาก็รู้คุณรักเขามากแค่ไหนแต่ไพ่เด็กถือไม้เท้าหมายความว่าเขามองว่าเขาได้แล้วเขาก็เลยเหมือนกับเฮ้ยอยากจะไปไหนก็ไปอยากทำอะไรก็ทำตามอารมณ์หัวใจกระดาษอะเบาๆก็ขาดเบาๆก็ปลิวอะ ฉัน Page of Wands หรือเด็กถือไม้เท้าหมายความว่าคนรักของชาวราศีตุลเนี่ยเหมือนคนที่กำลังมองหาคนอื่นกำลังนอกใจแต่เห็นไหมครับว่าเขาไปไหนจากคุณไม่รอดหรอกเพราะถ้าเกิดไม่มีคุณเนี่ยเขาก็มีไม้เท้าคอยประคองเขาเขาก็เดินไปไหนได้ไม่ไกลเดี๋ยวเขาก็เหนื่อยเดี๋ยวเขาก็กลับมา ฉันไพ่เด็กถือไม้เท้าหรือ Page of Wands ใบนี้ทำนายความรักของชาวราศีตุลหลายท่านเลยว่าคนรักที่เลิกลาหรือนอกใจไป ไปไม่รอดใช้คำนี้นะเพราะเขาถือไม้เท้าคุณไปถือความรักคุณไปถือสิ่งดีๆต่างๆถือความมั่นคงถือการช่วยเหลือดูแลที่ผ่านมาที่คุณให้เขาไปเนี่ยเขาเอาไปด้วย ก็เลยตอบว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาไม่มีคุณเนี่ย ชีวิตของเขาก็จะเหนื่อยอ่ะเห็นไหมต้องเดินด้วยขาของตัวเองแล้วต้องไปทำอะไรตามใจตัวเองต้องไปทำอะไรที่เป็นปัญหาของเขาเองเลือกเองนะครับเขาเลือกเองแล้วหัวใจกระดาษแล้วอะ ฉันไพ่เด็กถือไม้เท้าหรือ Page of Wands ทำนายว่าพอเขาเริ่มไปแล้วเนี่ยเจอหินก้อนเบ้อเร่อเลย เห็นไหมไปแล้วทางตันไปแล้วไปไม่รอด ก็เลยกลับมาเลือกความรักก็เลยกลับมารู้ว่านี่คือคนที่คอยช่วยเหลือเขา คอยรักเขาคอยทำทุกอย่างเพื่อเขามาตลอดคนที่เคยร่วมเดินทางกันมาคนที่เคยร่วม ชีวิต ร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่ ฉันเด็กถือถ้วยกับเด็กถือไม้เท้าใบนี้หมายความว่าคนที่สร้างชีวิตกันมาให้โอกาสกันมารักกันมาเนี่ยไพ่ใบนี้เปรียบเสมือนกับโอกาสสุดท้ายของเขาแล้วนะที่เขาจะกลับมาหาคุณก่อนที่คุณเนี่ย จะไปเปิดรับพลังงานก่อนที่คุณจะมีชีวิตที่ดีก่อนที่คุณจะเหมือนกับเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเจอสิ่งที่ดีแล้วไม่ต้องการกลับไปหาความรักที่มันเป็นแบบนี้ เพราะชาวราศีตุลเองเป็นไพ่ของเดทเข้ามาหมายความว่าเวลาคุณรักใครสักคนหนึ่งเนี่ย คุณเปรียบเสมือนกับไพ่เดทเลย รักเปรียบเสมือนกับความเป็นความตายรักเขาทั้งชีวิตอะรักเขามากกว่าชีวิตด้วยซ้ำ ฉันไพ่เดทจะเห็นภาพของคนหนึ่งที่เขาถือยื่นความรักหยิบยื่นดอกไม้ให้คนที่เขารักอะแต่คนรักกลับเปลี่ยนคนรักกลับจากคนรักกลับทำร้ายเขาเหมือนกับให้เขาตายทั้งเป็น ฉันไพ่เดทหรือไพ่การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับความรักที่คุณหยิบยื่นให้ใครสักคนหนึ่งไปแล้วเขาไม่เห็นค่า ให้ใครสักคนหนึ่งไปแล้วเขาเห็นเราเป็นตัวเลือกเป็นของตาย เพราะ The High Priestess ครับ คุณรักเขาเพราะคุณเชื่อใจเขาคุณรักเขาเพราะคุณเหมือนกับมองว่าเขาเนี่ยจะมีการมงคลวางแผนชีวิตไปด้วยกันวางแผนการแต่งงานไปด้วยกันแต่ไพ่ The High Priestess ไปนี่หมายความว่าความรักที่มันดีเกินไปจนกลายเป็นเหมือนกับรักเขามากจนเหมือนกับเชื่อใจไว้ใจแต่เขากลับ Death กับ High Priestess กลับกลายเป็นมองเราเป็นของตายมองเราเป็นตัวเลือกเนี่ย ฉะนั้นไพ่ Death หมายความว่าการเปลี่ยนแปลงของชาวราศีตุลที่ Death อะผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็น The High Priestess เราไม่ใช่คนที่สิ้นไร้ไม้ต่อเราเป็นคนดีมากกว่านั้น เพราะ The High Priestess คือผู้หญิงคนหนึ่งที่มีใส่ชุดสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับมีศีลมีธรรมมีความรักตัวเองมีความถูกต้องให้กับตัวเองมีความรักที่บริสุทธิ์ใจมีดีมากพอนั่นแหละ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีตุลในเดือนตุลาคมคือไพ่ใบนี้แค่จะบอกคุณในเดือนตุลาแค่นั้นแหละว่า คุณมีสิ่งดีรอคุณอยู่นะคุณมีดีมากพอนะคุณเป็นคนหนึ่งผู้หญิงผู้ชายที่มีคุณค่านะครับหรือเพศที่3ก็ตามนะ ที่มีคุณค่ามีสิ่งสวยงามหน้าตาดีมีเสน่ห์มีสิ่งดีที่เป็นแบบของคุณเป็นตัวตนที่คุณควรจะเป็นแบบนี้ คุณไม่ใช่ตัวเลือกคุณไม่ใช่สิ่งของแต่คุณคือผู้หญิงผู้ชายเพศที่3หรือคนรักคนที่มีจิตใจแห่งความรักความดีความจริงใจเนี่ยแค่คนเดียวแค่นั้นแหละ นะครับฉะนั้น The High Priestess กับไพ่ Death หมายความว่ารักเขามากจนเชื่อใจเขาไว้ใจเขาจนตัวเองเหมือนกับตัดสินใจที่จะจบเพราะเจ็บเจียนตายเพราะการเป็นตัวเลือกการเป็นของตายหรือร้องไห้จนเหมือนกับรอคอยเขาเนี่ยเป็นไพ่ The High Priestess เลยอะ รอคอยเขาจนรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยต้องตัดเวรตัดกรรมต้องออกมาจากสิ่งเหล่านั้นแล้วเพราะอยู่ไปก็ไม่มีความหมายอยู่ไปก็เหมือนกับเอาความรักเนี่ยไปให้ใครสักคนหนึ่งแต่เขาไม่ได้รักเราอะทำอะไรไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเหมือนกับ The High Priestess คือการเปลี่ยนแปลงที่โชคชะตานำพาให้คุณเนี่ยเจอดอกไม้เห็นไหมครับเจอข้อความเจอหนังสือมันทำให้คุณได้เรียนรู้มากขึ้นว่าเราเนี่ยรู้จักตัวเองมากขึ้นเห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้นรู้ว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่ผู้หญิงของตายไม่ใช่ผู้ชายของตายไม่ใช่เพศที่3หรือคนรักที่เป็นตัวเลือกนะเราเป็นตัวจริงไม่ใช่ตัวเลือกประมาณนี้ นะครับฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่า The High Priestess คือการที่คุณจะพบเจอความรักที่เป็นงานมงคลงานคู่ศีลเสมอกันน่ะคนรักที่เป็นนักบวช เห็นไหมใส่ชุดนักบวชด้วยคนรักที่เป็นนักบุญนักบวชคนรักที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีเติบโตขึ้นเรียนรู้คู่ชีวิตการวางแผนชีวิตนะครับมากกว่าคนที่เขา Death กับ King of Swords มากกว่าคนรักที่ทำร้ายกันขนาดนี้ นะครับตัดกันขนาดนี้นะครับฉะนั้นพระราชาถือดาบหรือ King of Swords หมายความว่าเวลาคนรักของคุณเขาเลือกทางของเขาหรือเขาพอเขาได้ถูกยศถาบรรดาศักดิ์พอเขาได้มงกุฎเนี่ยเขาก็ทำร้ายคุณเหมือนกับคนที่ไม่สนใจเรื่องราวที่ผ่านมา ฉะนั้นพระราชาถือดาบหรือ King of Swords ไปนี้ทำนายเลยว่าคนรักของชาวราศีตุลเนี่ยเหมือนคนที่เขาทำอะไรเหมือนกับพอเขารู้ว่าคุณรักเขามากเขาก็กล้าทำร้ายคุณทำโดยที่ไม่ได้คิดใช้อารมณ์นิ่งเฉยเย็นชาทั้งที่เขารู้นะว่าเราเป็นคนเหมือนกับให้มงกุฎให้เขาเป็นคุณค่ามองเขาเป็นคู่ชีวิตไว้ใจเขาเชื่อใจเขามองเขาเป็นรักแท้ นะครับช่วยเหลือเขาดูแลเขามาตลอดแต่ไม่คิดว่าพอเขามีทางไปพอเขามีคนอื่นพอเขาได้ดีหรือพอเขาเหมือนกับเจอทางที่เขาเลือกเนี่ยเขากลับเลือกที่ทำร้ายกันทำร้ายคนที่รักเขาหรือช่วยเหลือเขาหรือเมตตาเขานั่นเอง ฉัน King of Swords ใบนี้ ทำนายเลยว่าคนรักของชาวราศีตุลเนี่ยสุดท้ายที่โบยบินไปเห็นไหม กลับมาแล้วกลับมาถือดาบในมือแล้วนะครับกลับมานั่งอยู่บนบัลลังก์ที่มันสวยงามกลับมานั่งอยู่โดดเดี่ยว ผมเลยว่าพอเขาเห็นว่าคุณเนี่ยดีขึ้น พอเขาเห็นว่าชาวราศีตุลมีความรักใหม่มีชีวิตที่ดีขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงโชคชะตาที่มีการงานการเงินหน้าตาดีขึ้น นะครับมันเกิดขึ้นอยู่แล้วแหละ มีความรักที่สวยงามหรือมีการงานหรือมีความรักที่ The High Priestess ไม่ทนและไม่กลับไปใจอ่อนไม่กลับเป็นของตายเขารู้แล้วเขามองคุณเป็นตัวเลือกเขาคิดว่าคุณไปไหนกับเขาไม่ได้เขาคิดว่าคุณเป็นของตายอ่ะแต่พอคุณตัดสินใจจบหรือเจ็บหรือเจ็บเจียนตายไปแล้วนะครับเจ็บแต่จบอ่ะเขากลับมานั่งเจ็บปวดเสียใจที่ คุณไม่เปลี่ยนไปคุณเห็นคุณเปลี่ยนไปเห็นคุณได้ดีเห็นคุณเหมือนกับมีความสุขเขาก็เจ็บนะที่ไม่มีคุณนั่นเอง ฉันก็เลยทำนายถึงการกลับมาของเขาว่าเขาไม่ยอมเสียคุณไปหรอก8ดาบหรือ Eight of Swords ไม่มีใครรักเขาหรือยอมเขาหรือทนเจ็บกับเขาเนี่ยเท่ากับชาวราศีตุลที่เป็นนั่นเอง ฉัน Eight of Swords หรือไพ่8ดาบเป็นนี่หมายความว่าคนรักของชาวราศีตุลที่เลิกลาไปเนี่ยเขารู้นะครับว่าเขาทำร้ายคุณหนักมากเขารู้ว่าเขาสร้างเวรสร้างกรรมกับคุณเอาไว้เขารู้ว่าคุณเจ็บปวดเสียใจแค่ไหนแต่เขาก็รู้คุณทนกับเขามาด้วยนะแต่8ดาบหมายความว่าการหลุดพ้นจากสิ่งที่มันเจ็บปวดเจียนตายอ่ะ น้ำตามันทำให้คุณผลักออกมาจากที่ที่ไม่ใช่ที่ของเราควัน นะครับ ตึกที่มันไม่ใช่ตึกของเราไม่ใช่บ้านของเราอะนะครับมันเป็นเหมือนกับที่ทำงานมันอาจจะเป็นที่พักพิงคุณออกมาจากสิ่งเหล่านั้นเพราะ เขาทำร้ายเราเขาตัดเราออกมาเขาผลักใส่ได้ส่งเราออกมานะครับเขาทิ้งเราไว้กลางทางทิ้งเราทำไมอย่างเงี้ย ฉัน Eight of Swords หรือไพ่8ดาบก็ทำนายว่าชาวราศีตุลหลุดพ้นจากบ่วงกรรมหลุดพ้นจากเวรกรรมหลุดพ้นจากสิ่งที่มันไม่ดีหน้ามืดตามัวตาบอด หลงผิด นะครับไปเจอไพ่ของการที่เป็น Four of Wands The High Priestess เจอคู่แท้รักแท้ศีลเสมอกันและเด็กถือถ้วยกับเด็กถือไม้เท้าหมายความว่าชาวราศีตุลช่วงนี้ดวงชะตาหน้าตาดีขึ้นการงานมุ่งหมายนะครับเป้าหมายอะไรเงี้ยเริ่มมองเห็นทางเริ่มมองเห็นหนทางของตัวเองมองเห็นการงานชีวิตที่มีการเปลี่ยนแปลงที่ถึงขั้นคนรักเข้ามาถึงขั้นสร้างครอบครัวถึงขั้นมีโอกาสสร้างบ้านใหม่อย่างที่บอกไปซื้อรถใหม่ชุบชีวิตตัวเองขึ้นมาใหม่ นะครับมันเหมือนกับเราฟื้นจากความทุกข์ความเจ็บความเสียใจความเป็นความตายมันคือการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เลยนะ ไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ The Moon เข้ามาครับ The Moon คือพลังงานของคนรักที่หายไปตามหา ทิ้งเราไว้กับความเจ็บทิ้งเราไว้กับปัญหามองว่าเราไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ ฉัน The Moon เห็นภาพผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมครับก็ถือคบเพลิงอยู่อะ แสงสว่างที่คุณให้ใครสักคนหนึ่งไปครับไพ่ใบนี้บอกชาวราศีตุลในเดือนตุลาคมว่าใครที่เลิกลาคนรักไป เพิ่งเลิกเพิ่งลาไป ไพ่ใบนี้บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณส่งแสงเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณดีขึ้น เขาก็กลับมาหาคุณแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณร้องไห้เสียใจเจ็บปวดเนี่ยเขากลับมองว่าคุณไม่ดีเขากลับมองว่าคุณเป็นปัญหา ฉัน The Moon หมายความว่าใครก็ตามที่เพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปหรือยังมีความรู้สึกต่อกันอยู่นะ คันเตือนสติเลยครับ The Moon เนี่ย อาจจะเป็นการบอกเขา นะครับหรือส่งคลิปนี้ให้เขาหรือแชร์ไปหาเขาเองหรือแท็กเข้ามาก็ได้นะเพื่อบอกให้เขารู้ตัวว่าเฮ้ยคุณกำลังสูญเสีย ใบสุดท้าย The Lover สูญเสียอะไรครับ The Lover ความรักแท้ คู่สวรรค์ คู่ชีวิตรักที่มันสวยงาม มันเอื้อมมือไปรักษาไม่ได้นะถ้ามันเสียกันไปแล้วอะ ฉะนั้น The Lover หมายความว่าความรักแท้ที่มีให้แก่กันไปเนี่ยกลับมาจับมือกันกลับมาเหมือนกับตามหากันกลับมารักษากันกลับมารักแท้เป็นคู่รักบุพเพสันนิวาสคู่ชีวิตเหมือนที่เราเคยรักกันดีกว่าเสียกันไปดีกว่าทำร้ายกันจนเหมือนกับกลับมาไม่ทันแล้วนะ ไพ่ใบนี้ก็ทำนายว่าถ้าใครเพิ่งเลิกเพิ่งลาคนรักไปเนี่ยบอกเขาให้รู้ตัวว่า The Lover มันคือคู่แท้มันคือพรหมลิขิตมันคือเหมือนกับรักแท้ของกันและกันมันเสียกันไปไม่ได้หรือจะยอมเป็น The Lover หมายความว่าการออกมาจากความทุกข์ออกมาจากการนอกใจการโกหกหลอกลวงการหลงผิดนะครับอยู่ตรงนี้ไปก็เจ็บอยู่ดีอยู่ตรงนี้ไปก็เหมือนกับหมาป่าอยู่กับสิ่งที่มันไม่ดีชั่วร้ายเวรกรรมนะครับอยู่กับสัตว์ป่าอยู่กับสิ่งที่มันไม่มีหัวใจคนเลวๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อเจอรักแท้ดีกว่าเพื่อเจอความรักแท้คู่แท้ของเราดีกว่า ฉันไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความรักของชาวราศีตุลที่คุณมีโอกาสพบเจอความรักแท้มีโอกาสเจอคู่ชีวิตการสร้างครอบครัว รักครั้งใหม่ที่เป็นคู่กรรมนะครับที่มันเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรคู่บุญมาแทนที่คู่เวรคู่กรรมอะนะครับแต่ไพ่ใบนี้หมายความว่า Four of Wands หมายความว่างานมงคลสมรสนะครับ The Lover ทูตสวรรค์พรหมลิขิตบอกคุณเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้คุณนะดวงชะตาทูตสวรรค์พระเจ้านำพาความรักแท้มาให้กับคุณนะ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้หมายความว่าการเปิดรับมันด้วยนะเปิดรับพลังงานความรักเปิดรับความรักดีๆดีกว่าการกลับไปหาความรักที่มันมืดบอดหรือคนรักที่เตือนสติเขาแล้วบอกเขาแล้ว เพราะเขาเคยรักคุณมาก่อนไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงสิ่งเหล่านั้น มาดูไพ่ความรักของ ชาวราศีตุลว่าคนรักของคุณเป็นยังไงบ้างทำไมถึงบอกว่าเขารู้สึกสิ่งเหล่านั้น พอไพ่ Ten of Pentacles หรือไพ่10เหรียญใบนี้ทำนายความรักของชาวราศีตุลแล้วว่า10เหรียญมันเปรียบเสมือนกับความรักที่คนรักของคุณเนี่ยแรกๆเขาเคยบอกว่าจะอยู่กับเราสร้างครอบครัววางแผนชีวิตกับเราจะมีการสร้างบ้านสร้างเรือนแต่งงานหรือมีการวางแผนชีวิตถึงขั้นพ่อแม่ลูกอ่ะ ฉะนั้น10เหรียญหมายความว่าเขาเคยรักคุณมาก่อนและสิ่งเหล่านี้ คนรักของชาวราศีตุลยังคงรู้สึกถึงความสิ่งเหล่านั้นมากมาย ฉะนั้นผมเลยทำนายแบบนี้กันว่าคนรักของชาวราศีตุล ไม่ว่าช้าหรือก็ตามเขาจะรู้สึกคุณค่าความรักรู้สึกถึงสิ่งดีๆฉะนั้นช่วงนี้ผมเลยทำนายว่าเขากลับมาเห็นบ้านกลับมาเห็นคุณเป็นคนที่มีคุณค่ามากขึ้นกลับมาเห็นว่าคุณดีขึ้นหน้าตาดีขึ้นกลับมาเสียดายนะครับแต่เวลาจบเนี่ยเขาคิดว่า The Tower ไง ตอนที่คุณไม่มีตอนที่เขาทำร้ายคุณเนี่ยเขากลับมองคุณไม่ดีมองคุณเป็นปัญหามองคุณเป็นเหมือนกับสิ่งที่มันกับ The Tower อะมองไม่เห็นชีวิตมองไม่เห็นคุณค่าเราอะไรเงี้ยแต่พอเราเดินจากพอเราเหมือนกับรู้สึกว่าถูกเขาทิ้งเนี่ย เห็นบ้านเป็นหลังเบ้อเร่อเลยกลับเห็นเราดีขึ้นมีเงินมีทองมีชีวิตที่ดีขึ้นมีความสวยงามมากขึ้น มีงานดีขึ้นมีชีวิตครอบครัวดีขึ้นมีบ้านมีรถ เพิ่งมารู้ตัวว่านี่คือสิ่งที่มีความหมายมีคุณค่าคู่ชีวิตคู่แท้รักแท้นั่นเองครับ ฉะนั้นไพ่ใบต่อมา เป็นไพ่ของ Eight of Swords หรือไพ่หนึ่งดาบ ทำนายความรักของชาวราศีตุลย์เนี่ยท่านเลยว่าเขามักจะกลับมาตอนที่คุณหลุดพ้นตอนที่คุณตัดเวรตัดกรรมนะครับตอนที่คุณเหมือนกับโบยบินไปแล้วอะเสียคุณไปแล้วอย่างเงี้ย นะครับแต่พอมีปัญหาหรือเลิกลาหรือพอมีทางเลือกหรือเขามีความสุขเนี่ยเขากลับปล่อยทิ้งให้เราเนี่ยลำบากปล่อยทิ้งให้เราเสียใจนะครับปล่อยให้เราทิ้งให้เราเนี่ยอยู่กับความเจ็บความทุกข์ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาคือไพ่หนึ่งดาบหมายความว่าการที่ชาวราศีตุลตัดเวรตัดกรรมโบยบินมีความสุขมีอิสระแต่เขาเพิ่งกลับมา หาคุณตอนที่คุณตัดแล้วอะนะครับฉะนั้นไพ่ใบนี้คือบ่งบอกถึงความรักของชาวราศีตุลย์เนี่ยท่านว่าใครที่เลิกลากันไปไม่เกิน4เดือนไม่เกิน5เดือนหรือว่าเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปได้ยังมีปัญหาที่ยังพูดคุยติดต่อกันอยู่ แปะไม้เท้า พยายามหาทางออกที่มันไม่ต้องมานั่งวุ่นวายไม่ต้องมีพายุ นะครับไม่ต้องมาทั้งเหมือนกับเสียกันไปมากกว่านี้ให้มันเหนื่อยเพิ่มอ่ะนี่คือไพ่ของการแนะนำระหว่างคุณสองคนแล้วก็การบอกคุณด้วยนะว่าเขาเองก็รู้แหละว่าเขาทำกับคุณไม่ดีอ่ะแต่เขาเองก็คงจะหวังแหละว่าแปะไม้เท้าพยายามเคลียร์กันให้เร็วๆพยายามปรับความเข้าใจกันให้ได้มากๆพยายามสื่อสารกันอย่างที่บอกไปครับอาจจะเป็นการแชร์คลิปนี้ส่งคลิปนี้หรือบอกเขาเองหรือส่งเพลงไปหาเขาก็ได้นะก่อนที่มันจะเหมือนกับหาทางกลับมาไม่เจอแล้วนะครับแต่คนรักของคุณเนี่ย พอเขาไม่มีคุณเนี่ยเขาก็รู้แหละว่าคุณคอยช่วยเหลือคอยแก้ปัญหาอย่างที่บอกไปครับ เขาไปแล้วนะแต่เขาถือความรักคุณไปด้วยแต่พอไม่มีคุณแล้วเนี่ยเขาไปไม่รอดเขาไปไม่ไกลหรอกนะครับ ฉะนั้นไพ่ออราเคิลครับแนะนำชาวราศีตุลย์ท่านว่าช้อยการเลือกในสิ่งที่ถูกการเลือกในสิ่งที่มันเป็นตัวของเราเองเป็นตัวจริงและไพ่ใบนี้หมายความว่าถ้าเกิดใครรู้สึกเหมือนกับเป็นตัวเลือกเนี่ยถ้าเป็นอย่างนั้นคุณไม่ต้องมายุ่งกับฉันไม่ต้องกลับมาไม่ต้องมาเลือกฉันเลย ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้หมายความว่าการเหมือนกับคุณเป็นตัวจริงคุณอย่าคิดว่าตัวเองไม่มีคุณค่านะไพ่ใบนี้คือการทำนายและการให้กำลังใจคุณด้วยนะครับชาวราศีตุลย์ท่าน ขอบคุณทุกท่านที่มาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ